เจอกันพี่น้อง เจอกัน บรรยากาศฝนกับไอ้พายุ เดี๋ยวไอ้คลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้พามาเบิ่งตัวอย่างพี่น้องเอ้ย คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนตกปรอยๆ พามาเบิ่งตัวอย่างนะ สำหรับการตัดข้าวที่เขาเรียกว่า <coughs> ข้าวที่อายุยังอ่อน ยังไม่แก่มาก ก็คือผมก็เคยบอกไปแล้วเนาะ สำหรับไอ้การตัดข้าวเนี่ย มันต้องเบิ่งหญ้าพี่น้อง ต้องดูหญ้าว่าหญ้ามันแก่หรือยัง ข้าวเนี่ยมันแก่หรือยัง คือจั่งอันนี้พี่น้อง พี่น้องดูเห็นไหม เนี่ย แปลงนี้เนี่ยเขาตัดไปแล้วนี่ เห็นบ่ และหญ้าอันนี้มันก็ขึ้นมาอีก เห็นบ่ หญ้ามันขึ้นมาอีกพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าหญ้ามันยังบ่ทันได้แก่พี่น้อง นี่จึงเป็นปัญหาพี่น้อง อันนี้จึงเป็นปัญหา เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังจะตัดข้าว ที่คิดก็จะตัดข้าว บ่แม่นว่าเห็นหญ้ามันรกก็จะตัดอย่างเดียว ผมบอก ผมย้ำเสมอกับ FC ว่า คือหญ้าชนิดนี้ หญ้าชนิดนี้ นี่ โดยเฉพาะหญ้าหนวดปลาดุกนี่พี่น้อง หญ้าหนวดปลาดุกนี่ คือวิธีการตัด และก็กำจัดที่ดีที่สุดนะพี่น้องนะ คือตัดเสร็จเนี่ย จะต้องขังน้ำพี่น้อง ขังน้ำให้ท่วมเลย แต่อันเนี้ย เห็นบ่ ตอหญ้าที่เขาตัด ตอหญ้าที่เขาตัดนี่มันบ่ท่วม เห็นบ่ มันไม่ท่วมนี่ เห็นบ่ คือพอมันไม่ท่วมเนี่ย คือหญ้าบางชนิดเนี่ย อันไหนที่มันบ่ทันได้แก่เนี่ยพี่น้อง หญ้าอันไหนที่มันยังไม่แก่นี่มันจะงอกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวมันสิรกกว่าเก่าอีก พี่น้องเบิ่ง เห็นไหม มีแต่หญ้าหนวดปลาดุกพี่น้อง มีแต่หญ้าหนวดปลาดุกนี่ เห็นไหม เห็นบ่นี่ เพราะฉะนั้นนี่ การตัดข้าวเพื่อกำจัดวัชพืชเนี่ยพี่น้อง การตัดข้าวเพื่อกำจัดวัชพืชเนี่ย คือถ้าเป็นไปได้เนี่ย ตัดเสร็จแล้วเนี่ย ให้ขังเลยพี่น้อง ขังน้ำ ขังน้ำให้ท่วมตอหญ้าเลย ขังน้ำให้ท่วมตอหญ้า ท่วมตอข้าวเนี่ย คือจั่งอันนี้ อันนี้นี่มันมีน้ำก็จริงพี่น้อง แต่ว่ามันไม่ท่วมพี่น้อง มันบ่ท่วม มันไม่ท่วมตอหญ้า มันไม่ท่วมตอข้าว เห็นไหม ร่องรอยการตัดนี่เห็นบ่ เนี่ย ร่องรอยของการตัด เห็นไหม คือ การตัดหญ้านี่ เฮาต้องยืดหยุ่นพี่น้อง เราต้องยืดหยุ่น พื้นที่ไหนที่มันบ่สามารถปล่อยน้ำออกได้ เฮาก็ตัดเสมอน้ำก็ได้พี่น้อง แต่ว่าการกำจัดหญ้าหรือว่าการกำจัดวัชพืชเนี่ย มันก็ได้ไม่ดีเท่าถ้าเราตัดเสร็จแล้วขังน้ำให้ท่วมตอข้าวท่วมตอหญ้าเลยเนี่ย มันสิดีกว่าแบบนั้นนะพี่น้อง โดยเฉพาะหญ้าบางชนิดนะพี่น้อง หญ้าบางชนิดแบบไหน ก็โดยเฉพาะหญ้าชนิดนี้แหละพี่น้อง หญ้าหนวดปลาดุกนี่แหละ เพราะว่าหลายคนนี่พี่น้อง หลายคนนี่ประสบปัญหา หลายคนประสบปัญหาคือตัดข้าวไปแล้ว ตัดหญ้าไปแล้วเนี่ย มันคือฮกคือเก่า ก็คอมเมนต์เข้ามาถาม มันคือขึ้นคือเก่า คือว่าง่ายๆ คือมันสิเหนื่อยฟรี เห็นบ่ ดูนี่ ตัดไปแล้วนี่ หญ้าหนวดปลาดุกขึ้นเต็มคือเก่านี่ เห็นบ่ คือปัญหาสาเหตุว่าตัดแล้วทำไมมันไม่ตายเนี่ย สาเหตุหลักๆ อันที่ 1 หญ้ามันยังไม่แก่ อันที่ 2 ไม่ได้ขังน้ำให้ท่วม หรือไม่ก็ตอนตัดเนี่ย น้ำอาจจะยังไม่มีหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ อันนี้นี่ผมสันนิษฐาน เพราะว่าประสบการณ์ จากประสบการณ์ที่ผมเคยกำจัดหญ้าชนิดนี้นะ กำจัดหญ้าไอ้ที่เป็นหญ้าหนวดปลาดุกเนี่ย คือวิธีการเนี่ยพี่น้อง ถ้านามีน้ำนะต้องเป่งน้ำออกซะก่อนพี่น้อง ปล่อยน้ำออกให้แห้งเลย เสร็จปุ๊บ ตัด ตัดให้ต่ำที่สุดพี่น้อง ตัดให้ต่ำที่สุด ก่อนตัดก็สำรวจแปลงนาซะก่อน สำรวจแปลงนาซะก่อน ว่าข้าวมันกลมหรือยัง หรือว่าข้าวมันเป็นปล้องหรือยัง แต่ในเมื่อเราสำรวจแล้วเนี่ย ข้าวมันยังไม่เป็นปล้อง แต่โดยส่วนมากก็ช่วงเนี้ยก็ข้าวก็บ่ทันได้เป็นปล้องดอกเนาะ อันนี้มันปลายกรกฎาเนี่ย ข้าวมันยังไม่เป็นปล้องหรอกพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดต่ำได้พี่น้อง ตัดต่ำให้ได้มากที่สุดนะ เสร็จปุ๊บก็ขังน้ำพี่น้อง ขังน้ำให้ท่วม พร้อมกับหว่านปุ๋ย ปุ๋ยก็เน้นสามตัวพี่น้อง NPK ก็ใส่ตัวหน้าเยอะหน่อยนึง อย่างเช่นยูเรียเนี่ยผสมลงไปเพื่อให้ยูเรียเนี่ยเป็นตัวย่อยสลายพี่น้อง เป็นตัวย่อยสลาย ยูเรียเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่า มันจะมี เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ช่วยในการย่อยสลาย เพราะฉะนั้นนี่ใส่ปุ๋ยนี่ ถ้าเราจะให้มันย่อยเร็ว เราก็เน้นยูเรียหน่อยนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูพื้นที่อีกแหละ แม่นบ่ บ่แม่นว่าใส่ยูเรียหลายเนี่ย ก็สิอัดใส่ซะเต็มที่ บ่แม่นพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่คิดจะตัดหญ้ากำจัดวัชพืชในช่วงนี้เนี่ย พยายามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พยายามสังเกตต้นข้าว พยายามสังเกตต้นหญ้า ดอกหญ้าเนี่ยว่า มันแก่หรือยัง ข้าวนี่มันได้อายุ 2 เดือนขึ้นไปหรือยัง น้ำในนามีหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ย ถ้าเราสามารถปล่อยออกได้เนี่ย ปล่อยออกก่อนแล้วก็ตัดให้ต่ำที่สุด แต่ไม่ใช่ตัดชิดดินนะพี่น้องนะ ตัดก็เลยกลางลำต้นลงไปก็ได้ ก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง ไม่ใช่หรอก ถ้าเราตัดแล้วนี่ เนี่ย ถ้าตัดไปแล้วนี่ หญ้ามันขึ้นฮกแบบนี้คือเก่านี่ มันเสียความรู้สึกพี่น้อง กลายเป็นว่าเราจะได้เหนื่อยสองรอบเด้ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนนี่เจอประสบปัญหาเกี่ยวกับหญ้าชนิดนี้ หญ้าหนวดปลาดุกเนี่ย ตัดเสร็จแล้วมันขึ้นเหมือนเดิม แนวทางเนี่ยพี่น้อง แนวทางนะ ถ้าใครที่จะตัดอีกนะ ตัดให้มันต่ำ แล้วก็ขังน้ำให้ท่วมตอข้าว ท่วมตอหญ้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยอัดลงไปเร่งการเจริญเติบโตพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะการตัดข้าวไม่ใช่ว่าอยากตัดตอนไหนก็ตัดพี่น้อง มันต้องมีเวลา ต้องมีจังหวะเด้ ไม่ใช่ว่าตัดมั่วๆ เห็นเขาตัดก็อยากตัดตามเขา มันบ่แม่นพี่น้อง ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่ช่วงนี้ก็ฝนก็ตกอะเนาะ ใครที่จะกำลัง เขาเรียกว่าจะตัดข้าว เพราะว่ามันก็หลายพื้นที่ก็พายุก็เข้า หลายพื้นที่ก็แห้งแล้ง เพราะฉะนั้นน่ะพื้นที่ไหนที่พายุเข้าพอมีน้ำแล้วก็ มันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนั่นแหละพี่น้อง ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการตัดข้าวในช่วงนี้ เพื่อที่จะ คือถ้าเราตัดช้าไปมากกว่านี้เนี่ย มันก็อาจจะมีผลกระทบ ช่วงเวลาการตัดกับผมก็เคยบอกไว้แล้วแหละว่า <coughs> ปลายเดือนกรกฎาจนถึงต้นเดือนสิงหา สำหรับข้าวนาปี ข้าวมะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 ว่า คือถ้าตัดในช่วงนี้ปลายกรกฎาต้นสิงหาเนี่ยมันสิบ่ค่อยมีผลกระทบ ฮวงข้าวมันก็สิใหญ่ สิเต่ง สิตึงปกติ แล้วข้าวก็จะสวย เฮาก็พยายามตัดให้มันได้ช่วงนี้พี่น้อง แต่ถ้าน้ำพื้นที่ไหนที่ไม่มีน้ำจริงๆ หรือว่าน้ำยังไม่มาอะไรประมาณนั้น เฮาก็รอพี่น้อง รอดูไปก่อน รอให้มีน้ำชัวร์ๆ นั่นแหละ ผมเคยพูดไปแล้วแหละว่า การตัดข้าวน่ะ หลังจากตัดเนี่ย ประมาณสัก 1 เดือน หลังตัด สมมุติว่าวันนี้ปลายเดือนกรกฎา สมมุติว่าเราตัดช่วงนี้ เอา วันนี้วันที่ 25 26 กรกฎาเนาะ 25 26 สิงหา 25 26 กรกฎาจนถึง 25 26 สิงหาเนี่ย น้ำนี่ห้ามแห้งเด็ดขาดพี่น้อง ผมย้ำเสมอว่าตัดข้าวเนี่ยน้ำห้ามแห้ง และน้ำนี่จะต้องนิ่งพี่น้อง น้ำเนี่ยจะต้องนิ่ง ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวมา เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวมา บ่แม่นแบบนั้นพี่น้อง เพราะว่าถ้าเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มแบบนั้นน่ะ หญ้ามันสิขึ้นฮกคือเก่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคการตัดข้าวเพื่อกำจัดวัชพืชนี่ มันต้องมีจังหวะ มีช่วงเวลาพี่น้อง แล้วสำคัญเนี่ย ตัดเนี่ยจะต้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโต ไม่ใช่ว่าตัดไปแล้วเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วมาค่อยมาใส่ปุ๋ยแบบนั้นไม่ได้อีกพี่น้อง แบบนั้นเนี่ยทั้งหญ้าทั้งข้าวขึ้นผสมปนกันสำมะปีคือเก่า วิธีการใส่ปุ๋ยที่ดีที่สุด เพื่อที่จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวให้มันแซงหญ้า เร่งข้าวให้มันแซงหญ้านี่ก็คือ หว่านวันนี้ตัดวันนี้ หรือไม่ก็ตัดวันนี้หว่านพรุ่งนี้ ประมาณ 1 ถึง 2 วันเนี่ยห้ามเกินนี้พี่น้อง ถ้าเกินนี้นี่ คือการฟื้นตัวนี่มันของหญ้าเนี่ยมันเขาเรียกว่าหญ้ามันฟื้นตัวได้แล้ว แล้วเราไปใส่ปุ๋ยนี่ หญ้ามันก็ได้กินปุ๋ยไงพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาต้องทำอะไร ทำต้องให้มันทันกับช่วงเวลาพี่น้อง เฮ็ดอิหยังก็ให้มันแบบโชะชะโป๊ะปะ เป๊ะนะพี่น้อง ไม่ใช่ทำอิหยังก็เดี๋ยวก็ค่อยทำ ปุ๋ยบ่ทันมีก็เดี๋ยวตัดก่อนค่อยซื้อปุ๋ยมาใส่ทีหลัง มันบ่แม่นนะพี่น้อง มันต้องหาจังหวะ หาช่วงเวลาดีๆ เพราะฉะนั้นก็ลองไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง ลองพิจารณาลองดู เพื่อที่จะได้ไม่พลาดพี่น้อง อันนี้ก็ผมก็เอาประสบการณ์ส่วนตัวของผมนี่แหละมาเล่าสู่ฟังพี่น้อง สำหรับ FC เกษตรกรชาวนามือใหม่ที่เพิ่งทำนาหว่าน นาหว่าน นาหยอดอิหยังก็แล้วแต่นี่ เพราะว่าหญ้ามันหลายเนาะ เฮาสิกำจัดแนวใดก็แนวทางก็ที่ผมบอกนี่แหละพี่น้อง แต่ละคลิปก็เลื่อนชมย้อนหลังดูได้ โอเค ประมาณนี้ครับผม ฝนมันก็เริ่มแฮงมาแล้วนี่ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า